สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับพี่น้องแฟนเพจยายไฝนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ไฝทอง Channel ค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ช่อง YouTube ไฝทอง Channel หรือว่าไฝทองแฟนเพจมื้อนี้ยายไฝพาพี่น้องออกมาชมทงชมทาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาชมทงมาเบิ่งนาหมอลำบอยค่ะ หมอลำบอยนะคะมาเบิ่งเถียงนาเราเบิ่งดูพี่น้อง นี่ขนาดเถียงนาเด้นี่อืม เถียงนานะคะอยู่ที่บ้านค้อใหญ่ตำบลค้อคำอำเภอกูเกียวจังหวัดอุดรธานีนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านตำบลเดียวกันกับบ้านหมอลำเสียงวิหคนะคะหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่เพิ่นแยกออกมาเป็นบ้านค้อใหญ่ค้อคำ บ้านดอนแค้นเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ทุ่งนาหนาแล้งค่ะพี่น้องทางบ้านเพิ่นไถหวดไปเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้อันนี้ทางภาคอีสานเพิ่นว่าไถหวดเนาะค่ะเนาะไถไถไถที่แรกนี่ไถหวดกบหญ้ากบเฟี้ยงไว้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือส่วนของนาหมอลำบอยค่ะมื้อนี้เพิ่นเพิ่นสูบปลาค่ะพี่น้องเพิ่นสูบปลา เออทางข้างๆนี่ก็เป็นห้วยพี่น้องเอ้ยจะมันดีคักแน่ซะ อันนี้เป็นห้วยแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง ห้วยนี่ก็ยาวไปฮอดนาหัวหน้านกพงศกรพุ่นล่ะค่ะนาพ่อไทยแม่หอยพุ่นล่ะค่ะ ที่ยายไฝมาเก็บหน่อไม้มาสับหน่อไม้กับปอกกี้ก็คือห้วยเดียวกันนี่ค่ะพี่น้อง เออบ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์คักมื้อนี้ยายไฝก็ได้เทิงผักขี้เหล็ก เออได้เทิงผักขี้เหล็กได้เทิงผักกะเดาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นต้นผักกะเดาค่ะเบิ่งดู ผักกะเดากำลังเป็นดอกดอกก็มียอดก็มีโอ้ยผักกะเดานี่กินกับลาบนี่แซ่บคักกินกับป่นปลาก็แซ่บเนาะค่ะ อ่อนซ้อนหลายพี่น้องแล้วเบิ่งแหน่ หลังบักใหญ่เถียงนาเพิ่น มื้อนี้อากาศดีดีเย็นเย็นพี่น้อง นี่เพิ่นสูบปลาอยู่บ่อนี้ เนี่ยเพิ่นสูบปลา แต่ว่าเครื่องเพิ่น อันดับก่อนก็เลยบ่ได้สูบ มาเบิ่งทางนี้มาพ้อสองสาวค่ะพี่น้องค่ะ สาวออยแฟนเพ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จนะคะกับ หมอลำธิดาพรหมอลำนางฟ้าธิดาพรนะคะ
สวัสดีค่ะ
อืม
นี่ล่ะนี่ล่ะชีวิต
บ่ได้ขึ้นนั่งเทิงเถียงดอกแม่นบ่ออย
บ่ได้ขึ้นแม่เถียงนั่นบ่ได้ขึ้นจ้าอันรับแขกแต่เขียงเสียงนี่
เถียงนั่นคือบ่ให้ขึ้น
อันเพิ่นบ่ให้ขึ้นเพิ่นบ่ให้ออยขึ้นเพิ่นให้แต่แขกขึ้น อันออยได้อยู่นี่
<laughs>
แขกต้องนั่ง
เราว่าออยบ่เป็นแขก
เออ
แขกต้องนั่งตาราง
แขกต้องนั่งตาราง
มื้อนี้พากันกินปลาเผา กินนั่นส้มตำเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
นี่ล่ะมองอยู่มองอยู่มองเศร้า
ก็กินอันนี้ซอย
เย็นเย็นจะว่าหนาว
กินอันนี้ซอยกัน
มื้อนี้อากาศดีแฮง อันนี้เป็นบ่อปลาเพิ่นค่ะ บ่อปลาเพิ่น อุดมสมบูรณ์คักทางอำเภอ อำเภอกูเกียวเนี่ยยายไฝมาอยู่สามปีแล้ว
ตากันบ่เฮ็ดบ่ได้ดอก
เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วสามเทื่อที่ยายไฝมาอยู่นี่ก็แปลว่าอยู่แล้วสามปีพี่น้อง บ่แล้งจักเทื่อ ฝนเพิ่นดีสุปีสุปีบ่เคยเห็นว่าฝนเพิ่นแล้งจักเทื่อค่ะ ปีกายนี่ทางบ้านยายไฝบ่ได้เข้าเด้ ทางบ้านยายไฝแล้งปีกายนี่บ่ได้เข้าเสียค่ารถเกี่ยวถิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ย เออ ข้าวตายถิ่มหมด บัดทางอำเภอกูเกี่ยวทางอำเภอหนองหานเพิ่นคือฝนดีคักแท้ทางกุมภาวาปี อันนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องช่วงฝนถิ่มช่วงช่วงหน้าแล้ง นี่เขาเจ้าไถหดนาจนแล้วหมดแล้วนี่ไถหดนาแล้ว ลมล่องมามองทุ่งนาแสนเปลี่ยว ตาลต้นเดียวสู้ลมดูเดียวได้ โอ้ยอายเอ้ย โอ้ยอายเอ้ย จากเมืองหลวงกลับสู่นา จากกันมาตอนเขาปิดโรงงาน เห็นตาลเดียวได้ยืนต้น เห็นตาลละเดียวได้ยืนต้นเหมือนคนถูกให้ใจเปลี่ยวผู้เดียวยืนมองท้องทุ่งใจยุ่งยิ่งกว่าไหม อุกใจยามหัวลมตอง เป็นข้อรับตองขึ้นเป็นลันเป็นลัน ความฝันความหยังต่างเลวใจแป้วอยู่บาย ลมว่าวหนาวมาอีกทีไม่รู้ปีนี้จะหนาวแค่ไหน <coughs> เนี่ยค่ะพี่น้องเถียงนาหมอลำบอยนะคะหมอลำบอยเนี่ยเราเป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง มีผู้ติดตามหลาย พี่น้องขอไปติดตามเบิ่งเด้อค่ะเด้อทางแฟนเพจ เอ่อพอเพียงพอใจหมอลำบอยนะคะ <coughs> เพจหมอลำนางฟ้าธิดาพรเพจสาวออยนะคะสาวออยแฟนเพจนะคะพี่น้อง มีแต่ความสนุกสนานมีแต่ความม่วนซื่นมาฝากพี่ฝากน้องค่ะบ่ซีเรียสค่ะบ่เน้นเรื่องซีเรียสค่ะเรื่องแต่ความเน้นแต่ความสนุกค่ะ มื้อนี้มีโอกาสได้ออกมากินข้าวป่าอยู่นำกัน เนี่ยยายไฝมากมากออกมาทงมาทาจังสิ มาเล่นน้ำทงไฮ่ทงนามาเล่นน้ำทา น้ำมัน ป่า ยามหน้าแล้งมันก็สิเป็นไปอีกแบบหนึ่งยามหน้า นาก็สิเป็นไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง บู๊ยตะไคร้เพิ่นแหม ปลูกตะไคร้นี่ก็ได้ประโยชน์หลายค่ะกันขี้ดินพังลงไปในสางค่ะในสางค่ะ เออ <laughs> เบิ่งหมาน้อยเพิ่นดูมีฮอดหมาเฝ้าบ้าน
ก็จะเป็นหลาย
เป็นจั่งใดแหน่น้อแนวอยู่แนวกินมื้อนี้กินอิ่มกินเต็มบ่น้อค่ะ
มาเด้อจ้า อิ่มข้าวโพดแม่เลี้ยงข้าวโพดค่ะ อิ่มจนสิไปบ่เป็นแล้วพี่น้องจนสิได้คลานออกแล้ว จะแม่นแม่เลี้ยงดีคักแน่ บ่อึดแนวกินเดะค่ะพี่น้อง
อัน เทิงตำบักหุ่งเทิงข้าวปุ้นเนาะ
อืม
อืมมาหากันก็พอได้คุยได้ม่วนได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังนำกันค่ะ
อุดมสมบูรณ์คัก
ตอนมานี่หัวอยู่หมดมื้อ
อืม
หัวจนเหี่ยวหยอดพี่น้อง <laughs>
ก็จั่งว่าเพจเพจซุมนี้เน้นความสนุกสนานเนาะ
หัวจนเหี่ยวหยอด อั่น จั่งสิได้ใส่แพมเพิสพู้นแหล้ว
อืม
มาพี้
เน้นความสนุกสนานเน้นความม่วนซื่นบ่เน้นความซีเรียสบ่โสกันเรื่องซีเรียสจักอย่างจักแนว
ขนาดว่าส่ำนี้ก็หัวยังก็ยังหัวแล้วเดะ
หมอลำธิดาพรแฟนเพจนะคะนางฟ้าธิดาพรพี่น้องอยากได้
จ้า
ติดต่อมาทางแม่ไฝก็ได้ค่ะ ติดหรือติดต่อทางเพจเพิ่นโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ
จ้า
หมอลำนางฟ้าธิดาพรแฟนเพจนะคะ
จ้า
แล้วก็หมอลำบอยนะคะ หมอลำบอยก็คือเพจพอเพียงพอใจ แล้วก็เพจหมอลำบอยแฟนเพจ ส่วนสาวอ๋อยก็มีเพจ ที่มีผู้ติดตามใกล้สิพอแสนแล้วค่ะพี่น้องอีกมื้อสองมื้อนี่ก็แสนแล้วค่ะก็สาวออยแฟนเพจ อันนี้ก็เน้นความสนุกสนานคือกันค่ะ เออ
เน้นหัวจนเหี่ยวหยอด
หัวหัวอย่างเดียว รำบ่เป็นหัวเป็นอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
เน้นหัวจนเหี่ยวหยอดพี่น้องช่อง สองสามช่องนี่เน้นหัวจนเหี่ยวหยอดพู้นล่ะ
อืม
สายยุ่มบ่มี
แม่ไฝก็มาแอ้มแปนำเพิ่นนี่ล่ะตั้งแต่กี้ก็ได้หมอลำบอยเลาทักไป ทักไปว่าแม่ไฝเฮ็ดเพจอั่นแม่ไฝมาหาบอยเด้อบอยสิพาเฮ็ดพาหยังจั่งซี้นะก็เลยแต่กี้แม่ไฝก็สิมีแต่ช่อง YouTube ช่องนี้ช่องเดียวว่าซั่นเถาะยังไม่รู้จักเพจมีแต่มีเฟซมีเพจอยู่แต่ว่าบ่รู้บ่รู้ในการเฮ็ดเพจเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังบ่บ่รู้นะคะหมอลำบอยเป็นผู้แนะนำเป็นผู้ทักแชตไปเอิ้นแม่ไฝมาหาอยู่บ้านเลยนะคะพี่น้องแล้วก็ตอนนั้นกับธิดาพรนี่ก็ยังบ่ทันรู้จักกันค่ะบ่ทันได้รู้จักกันหมอลำบอยก็สิโทรหาธิดาพรก็สิแนะนำกันว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะล่ะเนาะ
จ้า
<laughs> ซุมื้อนี้สนิทกันแล้วมาหากันหลายเทื่อแล้วค่ะพี่น้องนั่นน่ะพี่น้องมีงานน้อยงานใหญ่เอองานตั้งแต่สู่ขวัญพู้นล่ะค่ะเป็นต้นไป งานบุญนำบ้านเรานะคะ มีงบประมาณบ่อยากได้หมอลำวงใหญ่อืออยากได้หมอลำบอยหมอลำธิดาพรไปสมโภชเพราะว่าสิเป็นลำกลอนประยุกต์เพราะว่าสิเป็นลำเดินกลอนลำเต้ยลำกลอนลำแคนเพิ่นลำได้หมดค่ะลำกับหมอลำบอยค่ะพี่น้องส่วนสาวอ๋อยคันพี่น้องเชิญมาก็สิไป
จ้างไปหัวค่ะ
ในฐานะดารารับเชิญค่ะ
จ้างไปหัว
จ้างไปหัวติ
เออไปหัวสู่พี่น้องฟัง อันนั้นก็ เอฟ ซี หลายคักเด้อค่ะพี่น้องนั่นก็ได้
จ้างไปหัวคืออยู่แม่รำบ่เป็นจ้ารำบ่เป็นอ้ายว่าสิหัดรำให้บ่คือดอกไว้แต่โอ๊ยขึ้น <laughs> คนแตกหนีหมด
ลำขึ้นคนแตกเว้นกลับบ้านเมื่อนอนโอขึ้นป่านหมาหอนเสียงพ่ออีกอีก <laughs>
<laughs> แม่นแม่นก่อนนี้เป็นตาลำอยู่ก่อนนี้
อิหยังล่ะ
ตั้งแต่อั่นหัดฟ้อนให้กันก็อั่นแต่จากหัวว่าซั้นเนาะมื้อนั้นเนาะ
ว่าแม่นสอนฮวก
อืม
หาแต่แนวมาเว้าให้หัวน่ะอ้าย อยู่กับเลาหัวอยู่หมดมื้ออีหลีจะว่าตีนกาอ้อยขึ้นแย่
ติ
เออหัวอยู่หมดมื้ออีหลี
ระวังเฒ่าเด้อ ระวังเฒ่าเด้ออยู่ใกล้กันหลาย
อยู่ไกลปานใด ก็เฮ็ดให้เราหัวออยๆๆๆอันนั้นอันนี้เอิ้นให้เราหัว
อยู่ไสล่ะเดี๋ยวนี้
อยู่เทิง
ขึ้นทางเทิงแล้วติ
ขึ้นเทิงๆแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวสิพาไปหาเพิ่นจักหน่อย ไปเบิ่งเจ้าของเถียงจักหน่อย
ก็ใส่โซล่าร์แหล้ว
พู้นอยู่ทางเทิงพู้นค่ะพี่น้อง เจ้าของเถียงนะคะ เจ้าของเถียงอยู่เทิงเถียง
อืม
โอ๊ย มาบรรยากาศดีคักแท้ละเบิ่งแหน่ เลาออกแบบเถียงนาได้ดีดี
ยังว่า
อืม นี่พี่น้อง
ตั้งแต่แม่ไปเปลี่ยนไปซ่อมอยู่ เขาเอาไปซ่อมอยู่
นี่ นั่นเจ้าของเถียงนาค่ะ หมอลำบอยนะคะ
โอ้ย
คุยกับผู้ใดก่อนเดี๋ยวนี้
คุยกับยายอันไปเอาเคียงอัน
อืม
อิหยังก็เคียงสูบน้ำมาเติมน้ำมันผิดอันใส่
เนี่ย
เออ
มีมออย
เติมน้ำมันผิด
เติมน้ำมันผิดพะนะที่มันห่างอยู่เนี่ยใครเติมบ่ใหม่เนาะ
อืม
ซัมพอ
อัน
ตอนมันสิห่างมันเป็นกึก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 
อันอัน เขาเติมดินชิ้นแต่ว่าเจ้าของซื้อโซล่ามาเติม
มี
เฮ้ยก็เติมจนว่าจนว่าล้นหมอกอกเนาะ ใครเป็นหยังบ่อันระเบิด ต้องเป็นตาหน่ายแต่บัด
บ่เว้าบ่ถามเพิ่นซะก่อนติก่อนสิเอามาก็ได้
โอ้ยก็ว่ามันเป็นเคียงอันนี้ก็ว่ามันใส่อันโซล่า ก็ซื้อใส่ เฮ้ย ซื้อจนว่า ใส่จนว่าล้นแฟะแฟะพุ่นแล้วเนาะกะว่าสิสูบเท่าเดียวบกเลยเนาะ มาฮอดติดได้ห้านาทีทนตัว
แอละแน่เลยว่าติ
นี่แต่กกเล็ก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 จั่วมิดซีรี
<laughs> แล้วเบิ่งน้ำแหน่พี่น้องบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง
โอ้
สาหน่วยนี้มันแม่นมันบ่แม่นสาน้อยๆเด้เพิ่นสิสูบปลามื้อนี้แหมค่ะ เพิ่นสิสูบปลามื้อนี้สูบฮอดก็บ่เบิกพอบกพอครึ่ง
เด็กน้อยไปแล้วที่สิบ่มีไปนอนอูได้บัดนี้
เอาโอเคค่ะพี่น้องขาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
โอ้ยโทรศัพท์บัตรอันนี้บัตร
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามเพจ ศิลปินทุกๆคนในหมอลำเสียงวิหคนะคะแล้วก็เพจหมอลำบอยเพจหมอลำนางฟ้าธิดาพรเพจสาวออย เพจยายไฝค่ะฝากพี่น้องติดตามซอยเชียร์ซอยสนับสนุนอยู่ในช่วงนี้ก็อาศัยเฮ็ดเพจเฮ็ด YouTube นี่แหละค่ะพี่น้องพออยู่ได้อาศัยงานไลฟ์สดอาศัยกำลังใจจากพี่น้องนี่แหละค่ะ ขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย